สวัสดีครับ ผม mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมโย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 คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะฮะ จะมาพูดถึงเรื่อง Attack on Titan Season 2 นะฮะ หลังจากเมื่อวานเนี่ยปล่อย EP แรกออกมาแล้วนะฮะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะรอดูกันแบบอยากดูมากๆ ตื่นเต้นสัสๆอ่ะโอ้โหกว่าจะกลับมานี่ต้องบอกว่าห่างจากซีซั่น1หลายปีเลย ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเนื้อหาในมังงะเนี่ยกว่าจะออกเป็นการ์ตูนรายเดือนนะฮะ ออกมาช้าก็ทำให้ทำอนิเมะต่อไม่ได้ ก็ออกมาแล้วนะฮะสำหรับ EP 1 นะฮะ ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ดูกันนะฮะสำหรับ EP 1 ว่าที่จุดแรกเลยนะฮะสำหรับเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่าต่อจากซีซั่น1เลยนะฮะ คือซีซั่น1เนี่ยจบยังไงซีซั่น2เนี่ยต่อจากนั้นเดะเลย ไม่ได้แบบคิดกันไปว่ามันเป็นยังไงมันต่อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยต่อกันเลยนะฮะ เรื่องที่2เนี่ยลายเส้นเนี่ยยังคงเดิมนะฮะสำหรับการ์ตูนอนิเมะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดดีและแบบเป็นจุดขายมากๆนะฮะสำหรับซีซั่นแรกลายเส้นมีความดิบสวยและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะฮะแบบลายเส้นแบบนี้ทำให้แบบการ์ตูนเรื่องนี้เด่นนะในอนิเมะพอมาลายเส้นซีซั่น2เนี่ยผมว่าทีมงานการทำเนี่ยก็คงจะเป็นทีมงานเดิมนะสตูเดิมที่มาทำให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่าดีนะฮะสำหรับเรื่องภาพก็ยังคงเอกลักษณ์แบบเดิมๆอยู่ และถ้าดูเจาะจงดีๆเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้นจากอันเก่าด้วยแหละผมว่านะสวยขึ้นนิดๆหน่อยๆนะถ้าดูดีๆนะอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องเพลงตอนเปิดตัวกับตอนจบนะฮะ Open กับ Ending ต้องบอกว่าซีซั่น2นี้ผมว่าเฉยๆนะฮะทั้งเปิดตัวทั้งตอนจบเลยเพลงไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่นะฮะยิ่งตอนเปิดเนี่ยทำนองหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะคล้ายคลึงกับซีซั่นแรกอยู่พอสมควรนะแต่ก็ยังดูแบบไม่ฮึกเหิมและแบบไม่โดนใจสักเท่าไหร่อย่างซีซั่นแรกเนี่ยเพลงเปิดตัวกับเพลงจบเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนรู้สึกว่าจะเปลี่ยน2ทีใช่ปะก็ยังคงแบบติดหูอยู่อะแต่พอมาซีซั่น2แล้วแบบไม่โดนนะสำหรับผมนะก็เฉยๆนะสำหรับเพลงนี้ก็ผิดหวังนิดหน่อยฮะโอ้โหต้องหลายปีแต่งได้แค่นี้อะไรอย่างงี้นะสำหรับอารมณ์ในเรื่องนะฮะก็ยังคงความสยองอยู่เหมือนเดิมนะอารมณ์ของตัวละครสถานการณ์ในเรื่องเนี่ยมันบีบคั้นที่แบบทำให้เรากดดันกับเหตุการณ์ภายในเรื่องและแบบชวนติดตามเนื้อเรื่องของอนิเมะได้ดีเหมือนเดิมอันนี้ทำได้ดีเหมือนเดิมต้องขอยกนิ้วให้เลยว่าแบบ สถานการณ์กดดันเหมือนเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าดูต่อไปเนี่ยเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะฮะสำหรับซีซั่น2ผมไม่เคยอ่านมังงะมาก่อนด้วยดูเหมือนหลังจากเปิดตัว EP แรกไปก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนักสักเท่าไหร่ก็มีปริศนาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไททันลิงนะฮะที่โผล่มาคุยได้ด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วก็มีไททันที่มาโผล่ในกำแพงนะฮะโอ้โหเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขนาดไหนอันนี้ก็ต้องไปติดตามกันเองนะฮะกับ Attack on Titan Season 2นะฮะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับการดู EP 1นะฮะก็อยากจะบอกว่ามันกลับมาแล้วนะฮะซีซั่น2นี้ไม่พลาดแน่นอนที่จะตามทุกอาทิตย์นะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ดูอนิเมะเรื่อง Attack on Titan Season 2นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันได้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่าหลังจากดู EP 1 แล้วเนี่ยรู้สึกกันยังไงนะฮะความรู้สึกว่าสมการรอคอยไหมดีไหมหรือว่าแบบผิดหวังอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่กับการทำคลิปพิเศษพิเศษอะไรแบบนี้ต่อไปสวัสดีครับ